สิสุกแล้วออกเลย
กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี
สุกจัง
เอฟ ซี เบิร์ดสุบุทุกคนเด้อเพียงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันพี่น้องมื้อนี้น้องอันแล่นเรืออีกแล้วนะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งก็สิได้แล่นเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องประมาณเจ็ดวันเนาะเพราะว่าเรือมี
สิบเอ็ดสิบบ้านพูน
สิบวันผัว
เออสิบลำ
โอ้ประมาณสิบวันพี่น้องก็ได้แล่นเทื่อหนึ่งมื้อนี้ก็
นี่อะไรอยู่เนี่ย
ฮอดมื้อก็แล่นเรืออีกเนาะพี่น้องน้องอันบ่ได้เมื่อกินข้าวอยู่เรือนเนาะเพราะว่าคาเฝ้าเรือพี่น้อง ย่าก็เลยมาส่งเขาพี่น้อง น้องนิ้วสบายดีเนี่ย
มีปลาลูก
มากินข้าวนำกันจะกินหรอบ่
กินเดี๋ยว
มา
กินสอง
มื้อนี้น้ำขึ้นน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องแทบว่าบ่ได้ขึ้นปกติแหละ ก็บ่ปกติหรอก ยามนี้น้ำมันก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องถ้ายามแล้งน้ำมันก็สิบกลงหลายกว่านี้เนาะ มื้อนี้เดี๋ยวสิกินข้าวอยู่เรือนพี่น้อง นี่สวัสดีเอ้า
สบายดี
อย่าบอกนะว่ารถมา
เอาไป
บ่แม่นว่าเรือคนอยากข้าม
อืม
<laughs> บ่ได้กินดอก
มันบริขาม
ข้ามไปเพื่อจะไปนั่งท่าอยู่อันนั้นก็ได้ปะ
แม่นบ่โดด
แม่น
ขึ้นเนาะจ้ะ
ขึ้นได้ไหม
บักแนวชื่ออันนี้ จะใส่เกาะไม่เรือบ่
ใส่ในนี้แหละแต่ว่าสิกินข้าวก่อนนะ
มาแม่เอาขึ้นไปก่อน
ไปขึ้นก่อนโลด อ้าพี่น้อง คือไปนั่งท่าอยู่กับตู้พู้นแหล้วเพิ่นสิข้ามรถ ไปเดี๋ยวข้ามส่งเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง ก็จั่งซี้แหล้วก็สิบ่ได้เมือเนาะ ค่าข้ามส่งเพิ่นจั่งซี้แหละไปเดี๋ยวน้องอันกลับมากินข้าว แต่ช่องตาจะบ่
มันบ่บัง มันบ่บัง
บ่บัง บางอย่างนี่ข้ามส่งคนเนาะพี่น้อง
สองหรือสาม
โอ้ยคอยคอยฮะ
ค่อย
คอยที่เหือมันเต็ดเกาะสิตกน้ำ
อืม ของมันสิตก
เห็นอยู่ว่าอัน
เห็น มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
หิวข้าวแห้งๆบ่ได้กินข้าวแต่เช้าๆตื่นแต่
หิวข้าวแห้ง
ห้าโมงพู้นพี่น้องอันตื่นมา หกโมงเอ้าบ่แม่นห้าโมงซ้ำ ตื่นสายแหน่
กินไหมล่ะเอา
พอไปดำนา
เอาลูกเอา กิน
ดำนาก็เมื่อยก็เลยตื่นอยากตื่นสายๆแต่ว่าก็ได้ตื่นแต่หกโมงพี่น้อง
จะอยากก็สม สมพักแซ่บแซ่บ กัดหมักพริกน้ำโดด
ของกินมีส้มผักแล้วก็ ไก่ แล้วแจ่ว
แต่ไก่ เราแกง
นี่คือบ่เป็นหลาย ว่าไง
แม่ปิ้งไร
สามคน
มันเป็นไงเดี๋ยว
มันเต็มหีบก็เช่า เอาแบ่งให้เขาเนี่ย
แม่งเขาอยู่เพื่อนบ่ บอกให้บอลเพื่อนอยากถามกัน
มันก้นก็ มันก็ถาก่อน
แฉะไม่พัก
หืม
แฉะ พัก
เอาบ่เขา
ขาดมักพริกเดี๋ยว
ถ้าคำหยาดเข้าไปเลยปูใส่ปูนนะ เอาเอาแต่แห้งกับสายเหยียบใส่แน่นแน่นแกบลงไป น้ำ
เห็นไหม
ขาเขานึ่น
อะ เขาไม่ได้เห็นบักเนาะ
ขาเขาบริษัท
เขาไม่เงินครับ
อืม มันเขาเห็ด มันมันคนบัตรเห็ด
ใครจะเห็น
อ่ะเด้อ พ่อแม่บ้านหน้าเด้อเขาสาวทางไป
โอ้ เออ
รถยกรถกวาดรถหยังเขาคนสิ่งคนของไปเห็นเลือดให้มันหน้า รักมันคำหยาบ
อืม
เดี๋ยวเขาก็ได้ท่า
ดีเนาะ
มันก็หอด แต่คำหยาบจะหอดมาหน้า หัวผู้ ไปเลยรถทำลายเขาเที่ยวเฉย น้ำฝนจ้ะ
กูมันไม่เตะ
เขาเห็นไปช่องเบือกมา
อืมลายที่นี่ก็เฮ็ดจ้ะวะเอาเพจมันไต่ชุด ชุดบัตร ชุดมันคำหยาบ
ทาขี้ดีทำไม
ทาคำหยาบผู้ได้ซื้อกันครับ ทางเขามันโคกเลย
โอ้
ซื้อเลยน่าจะมันโคกกับลงชาเลย มันมันทางคำหยาบมันพอดีซื้อชุดบาทเขาเลย
สบายเนาะ
อืม มันเข้ากับเห็ดนี่
นี่จะโดดใหญ่เดี๋ยว
อืม บ้านเขาก็มีบัก เขาพูดหน้าก็ไม่เสี่ยว
รัก รักดูหน้าเนาะ
อืม
เขาเคยแผ่แบบนี้ไหม แล้วก็แผ่ลายหลัง
แดดเลยเพียงเลย
แดดมัน
ห้ามไปยับไปเบิ่งป้า
แดดมันนังคมดีกว่า
มาเพื่อไป มันกับบ่ได้
จำมันนั้น ยัง
อิ่มบ่วันนี้
จุดแล้วเพื่อน
แล้ว
อิ่มแล้วบ่
เปลี่ยนเลย
พี่น้องสมพักแซ่บแซ่บ
ไม่อยากแกง
ปักแตงบัวเสีย
พักเสียน้อยเดียว
สมพัก
กินแบบเดียวก็บ่พอขันบาหนึ่ง
ให้แม่เอาลูกชิ้นมาหาเดี๋ยวมื้อนี้ได้ปะ
เอามาให้มัน
มากิน แล้วผมยังบ่ไปตลาด เดี๋ยวไปกิน
เอาสิเอามาจังไร ไปเรื่อยแล้วมื้อนี้
เขาฝากมาเอาบอกอีปีนะ
อืมเขาไปไป
เมื่อวานอันน่ะ อยู่ตัวก็เหมือนปีเขาไปเอาว่ะ
เมื่อเนี่ย
มันนะ แล้ววันนี้
สิบ่ได้พร้อมกันบ่นี่ขนาดนี้ บอบถ้าเอาอยู่
บาดบ่
อืม มันมันได้
มัดนะ
เขาจะเฮ็ดบ่อนเดียวกันซะบ่
มันเฮ็ดน้ำกันบ่ไปน้ำกัน เฮ็ดต่างบ่
ไปตาเอาไอ้บ้า
บ่ต่างบ่
เออ อันนั้นเออ
อ๋อเพิ่นก็พอจุก
คนไม่ให้ จุปากเซ่หรือว่าเออ เป็น ยกแคมสวรรค์
จักคนเขาให้เฮ็ดวัดพวง
บ่ทุกคน
ไปเบิดทุกคน
เด้อ
นี่ไม่เจอก่อย
อืมมันช่วยเขามีไอ้ปีเขามีล่ะแต่อีบอบบ่มี
เออแล้วพาคนไป
ทีนี้เฮ็ดแต่อีบอบกับอีแหมง
รับคอย
บอกบ้านถามอี
จีบอีอาไอดอน
อีหยัง รอดก็บ่มีบัตรบ่
อืม
มันคือบ่เห็นอีอาไปนำเขาซะ
ก็ไปจ้ะบ่
มื้อนั้นไปบ่อีอามอนอิว
ทำไมโอเค
มื้อมึงไปฮะ
ก็ไปจ้ะบ่
อีอาอีตีไปบ่คือจังเห็นแต่อีตี
เออ
มึงอาก็ไปบ่
หืม
อืม
ไม่ใช่เจ็บ เข็มชักจนเสือบแบบ
น้ำเผ็ดแล้ว อิ่มแล้วบ่ล่ะ
นี่จ้ะ
อิ่มแล้วบ่
กินนะ
ໃຜຍຳໃຫ້ກິນນະ
แต่เมื่อกันไม่รู้เลย
อืมมาล้างมือ
เออ
ตกแล้ว
นะพี่มาล้างอยู่อันนี้พี่
นั่งเบื้องสะพัง
ใครยำให้กินนะ
นั่งตกแล้วอันนี้เกาะ
ขายบ่ได้
ฮะ
ขายบ่ได้
แน่เท่านี้ดีแต่ดีแต่บ่มีคนข้ามเนาะพี่น้องก็เลยได้กินข้าวครับซะกะบ่ได้กินบ่ได้เอาจอกมาพี่น้อง
ยกโลด
กินนะ
บ่หิวให้เขียวเท่านิ้วแม่แปรงฟันแหน่ติเจ้าคือบ่แปรงฟันแขวเจ้าก็แมงแต่ว่า
มันตกน้ำนะลูก
ฮะ
ตีนเหือมันตกน้ำนะฮะ
นี่สิกินข้าวมาอ่ะ
ไปแม่มึงอาจจะเอามาส่งเขาเขาจะอ้าอิ่มเลยพี่น้องถ้าบัดนี้ถ้าน้องอันหาก็กินข้าวเช้าเนาะประมาณเก้าโมงเลยแปดเก้าโมงเลยตอนนี้ ประมาณแปดโมงนี่แหละบ่ถึงเก้าดอกเนาะพี่น้องไปจบคลิปน้องนิวสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องกะขอบคุณขอบใจเอฟซีเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมน้องอันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปถ่ารอชมน้องอันสิแล่นเฮือเนาะพี่น้องไปถ่าเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้น้องอันสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
เด้อน่ะแม่เอาไว้นี่เด้อ